สวัสดีครับ
คู่เอกนำรายการวันนี้ ทู โฟร์ ยู เก่งสยาม
ครับ
วันนี้เจอกับแคนชัย
ครับ
ที่จริงเราต้องเจอกับไอ้ทัศน์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เป็นไงเขาสลับคู่
ครับสลับน่าจะสลับครับ
แต่เราไม่เคยชกเขานะ
ยัง
เห็นไหมเขาสไตล์ยังไงแคนชัยเนี่ย
ครับเห็นครับ
ฝีมือ
ใช่ครับทีม
ของเราก็ฝีมือเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ทีมครับ ซ้อมอยู่สกลครับ
ที่ค่าย
สกลนครสิทธิ์บอลสกลครับ
อ่าสิทธิ์บทสกลกี่วันซ้อมมา
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ตอนนี้เราชกมวยสักร้อยเท่าไหร่ละสองร้อยนะสัก
ไม่ ห้าสิบยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงเหรอ
ครับผมเพิ่งกลับมาต่อยอยู่ตอนมหนึ่งครับ
อ่าก็เราก็ฝีมือนะ เราสูงกว่าเคนชัยไหมว่าเช้าถ่ายรูปสูงกว่าไหม
สูงกว่า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเก้าหกสิบ สิบแปดครับ
การฟิตซ้อมเป็นไงบ้างวันนี้
ดีครับ
สามยกสวยงามไม่ใช่สี่ห้าหมดนะไม่เอานะวันนี้นะ
ไม่มี
ร่างกายดีกว่ารอบที่แล้วแน่นอนหาวละคุมกิโล
ร้อย สามโลครับ
คนจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
บอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่เอกครับ
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นกำลังใจแก่สามครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผมเออโอเคแม่สมหมายเลยเคนชัยวันนี้เจอเก่งเก่งสยามเราเคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอนะวันนี้พิกัดร้อยยี่สิบสี่มาเป็นไงเมื่อกี้
มาผ่าน
ผ่านเรียบร้อยนะซ้อมอยู่ไหน
อันดับกระบุรีครับ
เหมือนเดิมนะกี่วันนะซ้อมมา
ก็สองอาทิตย์ครับ
เราฝีมือหรือเขาหรือว่าไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะชกมวยมารวมๆคุมกี่โลรอบนี้
หกสิบกว่าครั้ง ประมาณสามสี่โล
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะหนึ่งครับ
ชนะหนึ่งนะเวทนี้โอเคไหมร้อยยี่สิบสี่
ก็ได้ครับ
ได้นะคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นะผู้เอก
ก็ฝากชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผมโอเคไป